สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จากรายการเต็มร้อยเราพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นวันที่ 31 นะฮะก็สิ้นเดือนพอดีวันนี้หวยออกเนาะ
ครับ
<laughs> มันเกี่ยวอะไรกับหวยเนี่ย <laughs> เดือนพฤษภาคม 2558 ณ ขณะนี้เราอยู่ที่นาของน้องคมกฤชนะครับเอาละพันธุ์ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่คือพันธุ์ 41 พวงนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายละเพราะว่าจะเกี่ยววันที่
ครับ
1 ที่ 2 ถูกต้องไหมฮะ
ครับ
ที่เห็นอยู่ท่านผู้ชมลองดูกันใกล้ๆนะครับผลจากการใช้ชุดฉีดพ่นน้องคมกฤชครับใช้ไปฉีดไปกี่รอบฮะสำหรับผืนนี้
5 รอบครับ
โอ้ก็พูดง่ายว่าตั้งแต่แรกเลย
ครับ
เต็มสูตรว่างั้นเถอะ
ครับ
ท่านผู้ชมมาดูกันใกล้ๆนะครับนี่คือรวงที่สวยสดงดงามนะฮะของข้าวพันธุ์กข41นะครับ กลมนะฮะเม็ดใหญ่เม็ดสวยนะครับเม็ดสะอาด คงกลับมาที่น้องคมกฤชอีกครั้งหนึ่งถามจริงๆว่าคอร์สที่ใช้เนี่ยเราเห็นอะไรที่แตกต่างบ้างครับ จากในอดีต
ก็คือเรื่องเชื้อราครับ
เชื้อราเก่งใช่ไหม
ครับผม
แล้วต้นทุนล่ะ
ต้นทุนประหยัดกว่าเคมีครับ
เยอะไหมฮะ
เยอะครับ
จะว่าครึ่งได้ไหม
ได้ครับ
ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
โอ้นี่ก็เป็นการยืนยันจากน้องคมกฤชอีกท่านหนึ่งนะครับที่บอกว่าวันนี้ชุดฉีดพ่นสามารถลดต้นทุนได้ถึงครึ่งทีเดียวเอาละเรามาดูกันโดยรวมนะครับท่านผู้ชมสังเกตให้ดีนะฮะอีก2วันเกี่ยวจากนี้ไปใบข้าวก็ยังเขียวอยู่ ซึ่งก่อนหน้านี้เขียวอย่างนี้ไหมครับ
เขียวครับ
ไม่ใช่หมายถึงก่อนที่เราใช้คอร์สอื่นนะฮะ
ไม่ค่อยเขียวครับ ส่วนมากจะเป็นใบแห้ง
ไม่เคย ใบแห้งใช่ไหมฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมดูชัดนะฮะผมจะซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับอีก2วันเกี่ยวนะฮะณขณะนี้ใบข้าวยังเขียวอยู่แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดรวงก้มนะฮะ รวงค่อนข้างเหลืองแล้วนะครับ ชัดเจนจริงๆ แล้วเราถอดอะไรไปบ้างครับหมายถึงยาจากอดีตที่เราเคยใช้
ก็ถอดเคมีทุกอย่างครับ
กล้าพูดอย่างนั้นเลยเหรอ
ครับผม
คำว่าทุกอย่างนี่คือหมายถึงเพี้ยหนอนเจือไปบ้าง
เพี้ยหนอนเชื้อรา คามูเล่
เจือ ไม่แล้วเพี้ยหนอนแรกๆได้ผสมไหมหรือว่าเพิ่งมาถอดทีหลัง
ไม่ได้ผสมครับ
ไม่ได้ผสมเลยเหรอ
ครับ
กล้าหาญนะ หลายคนกลัวเหลือเกิน สรุปก็คือถ้าอย่างนี้เกินครึ่งแน่นอนต้นทุนหายไปเยอะแน่นอนนะครับ
ครับ
ทุนที่เราจะลงไปในนาข้าวสรุปแล้วก็คือยืนยันว่าวันนี้ด้วยชุดฉีดพ่นสีสหายมันก็สามารถไล่เพี้ยไล่หนอนถูกต้องไหมครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาดูรวงกันแบบใกล้ๆนะครับ เอาละเดี๋ยวจะมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะคงเป็นโทรคุยแล้วล่ะน้อง คมกฤชครับเพราะว่าในเรื่องของน้ำหนักเนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะโทรถามอีกทีหนึ่งนาพื้นทั้งหมดที่จะเกี่ยวเนี่ยทั้งหมดกี่ไร่ครับ
23 ไร่ครับ
23นะฮะ
ครับ
ไม่โกงนะ
ครับ
<laughs> 23ยืนยันและเดี๋ยวเราจะเช็คกันอีกทีว่าเฉลี่ยแล้วไร่ละกี่ถังครับ
ครับ
ครับวันนี้ต้องอำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะจากรายการเต็มร้อยครับสวัสดีครับ